สวัสดีทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการ Gold Explorer ค่ะ ก็อันนี้นะคะก็จะเป็นครั้งที่2ที่เราจะมาค่ะสำรวจตลาดกันนะคะ โดยเฉพาะตลาดทองคำนั่นเองนะคะ ว่าช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างนะคะ แล้วก็แนวโน้มทิศทางทองคำเนี่ยค่ะ จะไปในเวไหนนะคะ เราก็จะมีทางในเรื่องของตัว Technical Analysis นะคะ มาจนถึงในส่วนของตัว Fundamental ที่เราจะมาเจาะเลยนะคะ ว่าโลกของการลงทุนโดยเฉพาะข่าวที่เกี่ยวกับตลาดทองคำนะคะ จะเป็นการกดดันทองให้ถูกเทขายทำกำไรนะคะ หรือจะเป็นการหนุนให้มันมีแรงซื้อดีมานขึ้นไปอีก จนสามารถที่จะสร้าง all time high ได้หรือเปล่านะคะ คลิปนี้ก็จะมีคำตอบให้กับทุกคนกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ รายการนี้นะคะ เราจะพาทุกคนเนี่ยค่ะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นเนาะว่ามาสำรวจกันเนาะว่าตลาดทองคำมีอะไรที่มันน่าสนใจบ้าง แล้วก็มีประเด็นไหนที่เราควรจะต้องจับตาดูนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ วันจันทร์ที่ 17 กุมภาพันธ์เนี่ยค่ะ ในความเป็นจริงแล้ววันนี้เป็นวันหยุดของฝั่งอเมริกาเขานะคะ ก็คือเป็นวัน President Day นะคะ เป็นเหมือนวันที่เขาได้รำลึกถึงประธานาธิบดีจอร์จวอชิงตันนั่นเองนะคะ ก็ถ้าในของฝั่งอเมริกาเขาอะค่ะ ก็อาจจะปิดไวหน่อยนะคะ ซึ่งถ้าเทียบเป็นเวลาประเทศไทยอะค่ะ ก็จะโบรกเกอร์ที่เปิดให้ซื้อขายต่างๆเนี่ยค่ะ ก็จะปิดเร็วขึ้นนะคะ ประมาณตีสองนั่นเอง ฉะนั้นใครที่มีออเดอร์ซื้อ ขายในวันนี้ก็อาจจะต้องเคลียร์ position นะคะ ก่อนที่ตลาดจะปิด เพราะว่าสิ่งที่เราจะต้องจับตาดูสำหรับวันนี้เลยก็คือในส่วนของการเจรจาเพื่อ ยุติสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะคะ โดยประธานาธิบดีทรัมป์นั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีการเจรจากันที่ซาอุดิอาระเบียนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันเนาะ ฉะนั้นถ้าเกิดใครที่แบบว่าไม่ อยากมีความเสี่ยงละกันนะคะ ก็แนะนำให้เคลียร์ position ก่อนเข้านอนนะคะทุกคน แล้วก็ค่อยเทรดในวันรุ่งขึ้นก็จะเป็นอะไรที่ปลอดภัยกว่านะคะ เพราะว่าหากสามารถเจรจายุติได้ ก็จะเป็นผลลบกับทองคำทันที เพราะว่านักลงทุนก็ไม่จำเป็นที่จะต้องถือทองนั่นเองนะคะ เขาก็จะแบบขายทองคำเพื่อไปถือสินทรัพย์เสี่ยงที่ให้ผลตอบแทนมากกว่านั่นเองค่ะ มาอย่างแรกเลยนะคะ สิ่งที่จอมอยากจะให้ทุกคนไปดูก่อนก็คือเมื่อวันศุกร์นะคะ คลิปที่แล้วที่เราได้พูดคุยกันไปก็คือในส่วนของทองคำนั้นมีการปรับตัวย่อลงมาจากในส่วนที่ตัวนโยบายนั่นเองนะคะ ของตัวโดนัลด์ทรัมป์นะคะ รวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆนะคะ ที่ราคาขึ้นไปแตะบริเวณแนวต้าน 2,940 นะคะ แล้วก็มีการปรับตัวย่อลงมานะ เราอ่ะก็ถือออเดอร์ sell กันลงมาเนี่ยแหละค่ะทุกคน ปัจจุบันจอบก็ยังถืออยู่ มีทั้งหน้า buy แล้วก็หน้า sell เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือเล่นตามกรอบเข้าตามโซน เพราะว่าเราอ่ะเป็นสายเทรดระยะกลางนะคะ แล้วก็เน้นถือ position ที่ RR มันคุ้มนั่นเองนะคะ มากันที่ปัจจุบันที่ราคานะคะ ให้น่าสนใจมากๆ เพราะว่าราคาเนี่ยปรับตัวลงมาถึงบริเวณแนวรับ 2,880 เป็นไปตามแผนเทรดเราเป๊ะมากๆเลยนะคะทุกคน แนวนี้เรารอกันมานาน รอกันมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้วนะคะ ที่ราคามีการย่อลงมานั่นเอง เอ้ย ที่ราคามีการทำแนวรับไว้นั่นเองนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะคะว่าใครที่เข้าเทรดตามแผนของเรานะคะ หรือว่า follow plan ไว้เนี่ยค่ะ ก็จะได้จุดเข้าสวยๆแบบนี้นี่เองนะคะ มาอย่างแรกเลยนะคะ สิ่งที่อยากจะให้ทุกคนไปดูกันก็คือในส่วนของแนวที่มีนัยสำคัญต่างๆ ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเกิดตัวเราเองนั้นเน้นเข้าตามกรอบแล้วก็ เล่นตามโซนนะคะ เราจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่พลาดจุดเข้าเทรดที่น่าสนใจอย่างแน่นอนนะคะ สิ่งแรกเลยที่อยากจะพาทุกคนไปดูนะคะ ก็คือในส่วนของแนวรับค่ะ ถ้าปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ราคาลงมาถึงบริเวณแนวรับเท่าไหร่คะ 2,880 นะคะ เมื่อ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยค่ะ ตั้งแต่ประมาณวันพุธใช่ไหมคะ ที่ราคาปรับตัวย่อลงมากรณีจากที่ราคาขึ้นไปทำ all time high ชุดแรกก่อนที่บริเวณ 2,943 นะมีการปรับตัว ย่อลงมานะคะ มาจนถึง บริเวณ จริงๆเนี่ยลงไปถึงแนว swing low อยู่ที่ 2,864 เลยนะคะ แล้วก็ปรับตัวขึ้นมาไม่ผ่านแนวต้าน 2,940 นะคะ แล้วก็ เมื่อวันศุกร์เนี่ยค่ะ ราคาปิดนะคะ ปิดแท่งนะคะ บริเวณที่ตอนประมาณตีว่าประมาณตีสี่เวลาประเทศไทยใช่ไหมคะ ราคาเนี่ยค่ะ ลงมาทำบริเวณแนวรับ support นะคะ swing low อยู่ที่ 2,877 แนวนี้ถ้าเกิดเราย้อนไปในอดีตนะคะ เป็นแนวที่มีนัยสำคัญเนี่ย เป็นชุดที่เป็น SNR เดิมด้วยซ้ำนะคะ ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยไปย้อนดูเป็นแนว swing low ไอ้ swing high เดิม นะคะ ที่ราคาเนี่ยขึ้นมาเราไม่ผ่านก่อนที่จะมีการ breakout ราคาบริเวณแนวต้านเดิมเนี่ยค่ะ 2880 ขึ้นมาเนี่ยค่ะ ตอนวันที่ 10 กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ แล้วก็ขึ้นไปทำ new all time high ก่อนที่จะมีการปรับตัวย่อลงมาแล้วโหบอกเลยนะคะว่าแท่งนี้นะคะ แท่งนี้เลยนะคะ แท่ง วันพุธที่ 15 เนี่ยค่ะโหปิดเป็น pin bar ขึ้นมานะคะ แล้วก็ส่งขึ้นไปถึงบริเวณแนวต้าน 2,940 แล้วก็มีการย่อปรับตัวลงมานะคะ ตอนนี้จอมมีออเดอร์ buy อยู่ ถ้าเกิดให้แนะนำนะคะ ก็สามารถที่จะ follow buy บริเวณโซนนี้ได้นะคะ เพราะว่าจอมได้บริเวณตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ 2888 เพราะถ้าเกิดเราดูจากชุดเนี้ย ตั้งแต่ตอนเช้าที่ตลาดเปิดมาตอนเวลาประมาณ 6 โมงเช้านะคะ ราคาเนี่ยเด้งขึ้นไปถึง 94 นะคะ แล้วก็ปรับตัวย่อลงมา แต่ไม่สามารถที่จะปิดแท่งต่ำกว่าแนวรับ support 2880 ได้ แล้วก็มีการเด้งขึ้นมา บริเวณโซนนี้ถ้าเกิดทุกคนย่อยไปดูใน time frame M30 อะค่ะ ทุกคนจะเห็นนะคะว่าบริเวณโซนนี้น่าสนใจ เพราะว่าชุดนี้ค่ะในกรอบแดงที่จอมทำแผนไว้นะคะ ก็คือเป็นชุดที่ราคาในอดีตนะคะ drop ลงมาเทลงมานั่นเองนะคะทำ base 1แท่งก็คือสวิงไปมานะคะ แล้วก็ก่อนที่จะมีการปรับตัวเทลงต่อนั่นเอง ฉะนั้นชุดนี้ rebound ขึ้นมาจากที่วันศุกร์เทมาประมาณ 6,000 จุดนะคะ เช้านี้ทองคำ rebound ขึ้นมาประมาณ 2,500 จุด แล้วก็เข้ากรอบ supply บริเวณโซนนี้ก็มีการเด้งขึ้นมาประมาณ 2,500 นะคะ เข้ากรอบ supply zone เนี่ย ชุดนี้จอมแนะนำเลยนะคะ ก็คือสามารถที่จะถือไปถึงบริเวณแนวต้าน 2,916 จนถึง 2,920 ได้เลยนะคะ เพราะว่าชุดนี้ถ้าเกิดเราดูจากโครงสร้างราคาจะกลายเป็นกรอบ QM Sell นั่นเองนะคะ ประมาณนี้ อันนี้คือในส่วนของตัวเทคนิคนะคะ ชุดนี้ปิดแท่งล่าสุดเลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้ตอนประมาณบ่ายสองเนาะ นะคะ ปิดแท่งสวยเป็นปิดแท่งคู่ เพราะว่าชุดที่มีการย่อลงมาไม่สามารถที่จะทำ lower low คือต่ำกว่า low ก่อนหน้าได้นะคะ เราสามารถที่จะตีแนวรับ trend line ขึ้นมาได้เลย นะคะ ชุดนี้ตีแนวรับ trend line ขึ้นมาได้เลย ถ้าเกิดอยากรู้ว่า target ราคาจะไปถึงบริเวณโซนไหนต่อ เราสามารถใช้ตัวparallel channel นะคะ ในการตีเพื่อหา ชุดที่เป็นบริเวณแนวต้านถัดไปได้ ชุดที่เป็นแนวต้านถัดไปก็จะเป็นบริเวณ 2,908 จนถึง 2,916 หักเป็นตัวเลขกลมๆนะคะ ถ้าแนะนำให้เข้าก็ชุดนี้ย่อแล้วถูกต้องไหมคะ ถ้าเกิดเราไปดูจาก H4 เราจะเห็นว่าราคาเด้งสวยมาก เด้งสวยคือตอนนี้ถ้าดูจาก Stochastic อะค่ะ ราคาลงไปทำ lower low บริเวณโซนด้านล่างแล้วนะคะ ไม่ใช่ lower low แต่ว่าราคาเนี่ย Sto ลงไปทำ oversold แล้ว แล้วก็มีการดีดขึ้นมา ปิดแท่งเขียวใหญ่ยาวเนื้อแน่นเต็มแท่งเลยนะคะ แล้วก็ชุดนี้มีการย่อลงมานิดหน่อย แต่ไม่สามารถที่จะผ่านแนวรับ support 2,888 ตามแผนที่จอมให้ไว้เลยนะคะ ฉะนั้นชุดนี้เห็นไหมคะว่า Sto เริ่มมีการงัดแล้วบริเวณโซนด้านล่าง นี่ Sto งัดแล้วเรียบร้อย ฉะนั้นถ้าเกิดเอาแบบปลอดภัยอะค่ะ เราไปดูจาก H1 นะคะ H1 เนี่ยเหมือนจะ overbought แล้วใช่ไหมคะ overbought จากชุดนี้เพราะว่า 4 ชั่วโมงติดค่ะ ที่ราคาเนี่ยมีแรง buy ขึ้นมานะคะ แต่ว่าแนวโน้มหลักเรายังคงใช้ time frame H4 เป็นหลักอยู่นะคะ เราจะเห็นว่าแท่งนี้ย่อลงมาแล้วไม่สามารถที่จะผ่านแนว SNR 2888 ลงไปได้นะคะ SNR 2888 ชุดนี้ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าทำไมแนวนี้ถึงมีนัยสำคัญใช่ไหมคะ ขอเอาตรงนี้ออกก่อน เราจะเห็นว่าราคาหากตีจากแนวสวิงตรงนี้นะคะ 2877 มาจนถึง ชุด swing high เช้านี้ที่ 2905.5 เราเห็นตรงนี้เลยใช่ไหมคะ ที่ราคาเนี่ยลงมา แล้วก็ ในอดีตนะคะ ปลายไส้สวิงชุดนี้เป็นแนวรับ แล้วก็เป็นแนวต้านมาก่อน เห็นปลายไส้ที่มันชนกันใช่ไหมคะ ชุดนี้เรามองเป็นแนวรับ trend line ได้ด้วยนะคะ แล้วก็อยู่ในแนวฟิโบนัชชี เป็น Fibo retracement นะคะ ที่บริเวณ ขอเป็นสีเหลืองเลยดีกว่า 61.8 พอดีเป๊ะมาก 61 พอดีเป๊ะมากนะคะ เนี่ยเห็นไหม ตัวเลขกลมๆเลย 2888 ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่า เฮ้ย ถ้าเกิดราคาย่อลงมาบริเวณโซนไหนนะคะ เราจะเข้า follow buy เราสามารถที่จะใช้เครื่องมือนี้ในการที่เราอะค่ะ จะหาจุดเข้า confirm ที่มันปลายไส้แบบนี้ได้เลยค่ะทุกคน โอ้โห บอกเลยนะคะ ซึ่งตัวจอมเองเนี่ยค่ะ ก็ตั้ง buy limit ไว้ คือมันจะมีคำสั่งที่เป็น pending order หรือว่าคำสั่งซื้อล่วงหน้านะคะ โดยที่ตัวเราเองอะค่ะ ไม่จำเป็นที่ต้องเฝ้ากราฟเฝ้าจอ หรือว่ามานั่งกดออเดอร์มือนะคะ หากเราทำแผนเทรดตอนเช้าไว้เรียบร้อยแล้วอะค่ะ อย่างของจอมเป็น full time trade เนาะ เช้ามาปุ๊บ เราจะเช็คก่อนนะคะว่า ตลาดเปิดมาเปิดแท่งเป็นยังไง 2 คือมีข่าวอะไรที่มันเป็นแนวโน้มสำคัญบ้างนะคะ 3 คือเราดูก่อนนะคะว่ากรอบโซนที่เราจะเข้าเทรดคืออยู่บริเวณโซนไหน หรือว่าแนวที่มันมีนัยสำคัญนะคะ มันอยู่ที่แนวอะไรนะคะ เราก็จะวางออเดอร์ไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ เพื่อที่กรณีที่ราคาเนี่ยลงมาถึงแผน แต่เราอะค่ะไม่ได้อยู่กับหน้า MT5 หรือว่าหน้าจอ Trading View อะค่ะ เราก็จะได้จุดเข้าเทรดเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือแชร์ trick เนาะ ส่วนตัวของจอมเองอะจอมเป็นสาย reversal ใช่ไหมคะ ก็จะใช้ เครื่องมือที่เป็นแบบ pending order อย่างพวก buy limit หรือว่า sell limit นะคะ บ่อยมากๆนะคะ แล้วก็ตั้ง TPSL ไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ อย่างวันไหนที่มีประชุม วันไหนที่ มีการ สอนติดสอนพี่ๆเทรดเดอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวจอมเองอ่ะก็จะได้ออเดอร์เหมือนกันไม่พลาดนะคะ บอกไว้ก่อนเลย <laughs> มาแชร์กันนะคะ ฉะนั้นภาพรวมนะคะ ภาพรวมตอนนี้ราคาเด้งมาแล้ว แล้วก็ time frame H1 เนี่ยค่ะ ปิดแท่งสวยเลยนะคะ เป็น pin bar ลากไส้มาแบบนี้ โอ้โห บอกเลยนะคะว่าด้วยความที่ราคาเนี่ย react จากแนว supply นี้นะคะ ที่เป็น supply M30 ซึ่งจอมส่งให้ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะคะ ว่าโซน sell ที่น่าสนใจเนี่ยค่ะ ก็คือตั้งแต่ราคา 2,900 นะคะ จนถึง 2906 นะคะ ที่เราให้แผนไว้ แล้วก็ราคาไปจุ่มปุ๊บ เราบอกแล้วนะคะ ว่าให้รอ confirm พอราคา confirm ปุ๊บ ย่อเก็บตรงไหนดีล่ะ เราก็จะมาหาแนวที่มีนัยสำคัญอย่างเช่น พวกแนว SNR หรือว่าโซนที่ในอดีตราคาค่อยๆปรับตัว rebound ขึ้นมาปกติน้องก็จะสร้างในส่วนของตัว demand ไว้ให้เราเห็น เราก็จะใช้โซนบริเวณพวกนี้ค่ะ ในการที่เราอะค่ะจะวางออเดอร์หรือว่าเข้าเทรดนั่นเองนะคะ มาจนถึงกรณีนี้บ้างนะคะ ส่วนตัวของจอมมองว่าถ้าเกิดราคา rebound ชุดนี้นะคะ ปรับตัวขึ้นไปเนี่ย ราคาค่อนข้างที่จะสร้างอะไรคะ สร้างในส่วนของยก low ยก high ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะคะ แนวถัดไปเนี่ยที่มีโอกาสย่อเลยนะคะ ก็คือแนวฟิโบนัชชี 50% จากแนว swing high ที่ 2940 ที่เราตีลงมาจนถึงแนว swing low ที่ 2877 ที่เมื่อวันศุกร์ราคาปิดไปใช่ไหมคะ ก็ถ้าเกิดย่อยก ไม่สามารถผ่าน average trend line ได้นะคะ แนวถัดไปที่น่าสนใจเลยนะคะ ก็คือ Fibonacci 61.8 เช่นเดียวกันนะคะ บริเวณ 2916 แล้วก็ถ้าเกิดราคายังสามารถไปต่อได้นะคะ บริเวณกรอบโซนนะคะ กรอบนี้เลยนะคะ ก็คือจะมีกรอบ supply ที่ซ้อนอยู่ด้วย ในชุดนี้นะคะ เป็นกรอบ supply กรอบเหลืองตรงนี้นะคะ กรอบเหลืองชุดนี้เป็นกรอบ supply ที่ซ้อนอยู่ในแนว Fibonacci นะคะ 61.8 ไม่เกิน 78.6 ฉะนั้นถ้าเกิดเราอะค่ะจะมองราคาสามารถที่จะ break high หรือว่าเบรกต้าน 2940 ได้เนี่ยค่ะ ก็คือราคาสามารถที่จะปิดแท่งยืนเหนือแนวต้าน 2,920 ได้นั่นเองนะคะ บริเวณโซนนี้มี resistance นะคะ แนวต้านที่ 2,940 อยู่ด้วย ฉะนั้นให้ระมัดระวังในกรอบนี้ให้ดีนะคะ กรอบเหลืองตรงนี้เลยนะคะ สีเหลืองคือให้ระวังนะคะ ทุกคน กรอบแดงก็คือเป็นโซนที่มีความต้องการขาย ส่วนกรอบเขียวแบบนี้นะคะ เป็นโซนที่มีความต้องการซื้อนะคะ ก็แนะนำให้เล่นตามแผนเข้าตามกรอบ แล้วก็เล่นตามโซนไปนะคะ ประมาณนี้เลย อันนี้คือในส่วนของออเดอร์ที่เรามองว่าเฮ้ยราคามีโอกาสไปต่อได้ ส่วนตัวของจอมเข้าบริเวณโซนนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าราคาปิดแท่งสวย ไปเก็บตรงไหน ไปเก็บที่ 2916 นะคะ แบ่งเก็บ TP แรกนะคะ 2908 นะคะ แล้วก็TP ถัดไปนะคะ 2916 แล้วก็ target ราคา อุ๊ย อันนี้เขียนผิด ก็คือ 2820 มองเป็นโซนนี้ก่อน target ราคาอยู่ที่ 2920 เพราะว่าซ้ายมือเนี่ยค่ะ ราคาปรับตัวเทลงมาปิดแท่งเขียวคือมีเหมือนมีแรงดันซื้อก่อนที่จะเทขายทำกำไรลงต่อนั่นเองนะคะ เราจะเห็นว่าแท่งเนี้ยแค่แท่งเดียวอะค่ะ ปรับตัวลงมากว่า 2,000 จุด ฉะนั้นบริเวณ 2921 เนี่ยเป็นแนวที่มีความต้องการขายนั่นเองนะคะ ก็เราก็จะ buy เพื่อที่จะไป sell follow ลงมา แล้วก็รอติดตามดูว่าวันนี้ที่จะมีข่าวในส่วนของการเจรจา ยุติสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนแล้วเนี่ย แล้วก็ยูเครนจะยอมเสียพื้นที่บางส่วนให้กับรัสเซียหรือไม่นะคะ แล้วก็ไปติดตามกัน ซึ่งหากเจรจาได้นะคะ แน่นอนว่ามันก็จะเป็นผล ดี เพราะว่ามันเป็นสงครามไง ปกติถ้าเกิดสงครามเป็นไงคะ ทองคำที่เป็น safe haven จะมีความต้องการซื้อ มากขึ้นถูกต้องไหม แต่ถ้าเกิดสงครามยุติแล้วค่ะทุกคน ไม่มีอะไรที่เป็นแรงหนุนสงครามแล้วนะ ฉะนั้นทองคำนะคะ จะถูก take profit หรือว่าเทขายนั่นเองนะคะ แล้วก็นักลงทุนเนี่ยก็จะมาถือสินทรัพย์เสี่ยงแทนที่ให้ผลตอบแทนมากกว่าทองคำนะคะ แต่ถามว่าก็คงไม่เทขายทั้งหมด เพราะว่า ถ้าเกิดเราไปดูกรอบขาขึ้นเนี่ยค่ะ หมายถึงว่ากรอบ time frame ใหญ่ขาขึ้นยังคงชัดเจนอยู่นะคะ ยังไม่ได้หลุดแนวรับ support สำคัญแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าให้เราโฟกัส support แนวแรกก่อนก็คือ 2880 2860 2 แนวนี้เป็นแนวที่มีนัยสำคัญนะคะ หากเบรก 2880 ให้ follow sell ไปเลยนะคะ แล้วก็มองบริเวณ 2860 เนี่ยเป็นแนวที่มีโอกาสเด้ง rebound ได้นะคะ ประมาณนี้ ส่วนฝั่ง sell นะคะ ให้ไปรอ 2916 2920 แล้วก็ 2926 เลยนะคะ หรือถ้าเกิดราคาเนี่ยมีแรง buy เยอะมากนะคะ ก็มีโอกาสที่จะไปถึงบริเวณแนวต้านเดิมก็คือ 2940 ส่วนตัวของจอมเองอะมองว่าปัจจุบันนะคะ ราคาทองคำเนี่ยจะเป็นการพักฐานนะคะ พักฐานเพื่อเลือกทางนะคะ ว่าจะไปต่อดีไหม จะ all time high หรือไม่นะคะ คือถ้าเกิดไปต่อได้อะค่ะ แนวต้านถัดไปเรียกว่าเป็นแนว extension แล้วกันนะคะ เพราะถ้าเกิดราคาเนี่ยเบรกต้าน 2940 ขึ้นไปได้อะค่ะ แนวถัดไปจะเป็น 2957 แล้วก็ 2979 นะคะ แนวต้านสำคัญก็คงหนีไม่พ้นแนว extension 200% นะคะ อันนี้เราขอทำกรอบไว้เลยก็คือเป็นแนวที่ เรียกว่า สถาบันหลายสถาบันนะคะ ให้ความสำคัญก็คือ ทองคำจะไป 3,000 เหรียญต่อ Troy Ounce นั่นเองนะคะ ก็ต้องไปดูกันว่าน้องจะไปถึงราคา 3,000 ตรงจุดนี้ไหม โฟกัสนะคะโฟกัสแนวนี้ อันนี้อาจจะเป็นแนวต้านจุดสูงสุดทางประวัติศาสตร์ก็ได้นะคะ แต่ว่าเช้านี้ทองคำ ในส่วนของบาทไทยเราเองอะค่ะก็ไม่ได้แข็งมากนะคะ ทองไทยเมื่อวีคที่แล้วเนี่ยค่ะเคยไปทำจุดสูงสุดที่ 47,500 เลยนะคะ ก่อนที่จะร่วงลงมาแตะระดับที่ประมาณ 46,200 ประมาณนี้นะคะ โลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,650 นะคะ ก่อนที่จะเด้งปิดที่ 2,600 ไอ้ 46,200 นั่นเองนะคะ คือต้องบอกว่าการถูกเทขายแบบนี้ค่ะ มันมีส่วนที่น่าสนใจก็คือมันอาจจะเป็นสัญญาณที่บอกว่า week นี้มีโอกาสที่หากเจรจาได้ตกลงกันได้นะคะ ในส่วนของสันติภาพของตัว war ของรัสเซียยูเครนเนี่ยค่ะ ก็มีโอกาสที่จะลงไปแตะระดับ 45,000 ได้เลยนะคะ ฉะนั้นสำหรับใครที่เล่นทองคำแท่งหรือว่าทองไทยอยู่เนี่ยค่ะ ก็อาจจะ ดูแนวให้ดีนะคะ แล้วก็เน้นเล่นระยะสั้นไปก่อนนะสำหรับบาทไทยนะคะ แบบซื้อเก็งสัก100 200แล้วก็เทขาย แล้วก็พอเวลาชุดย่อใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เข้าซื้อกำไรสัก100 200แล้วก็ take profit ไป แบบนี้น่าจะปลอดภัยกว่านะคะสำหรับ Gold Spot อย่างเรานะคะ แน่นอนว่าเราชอบอยู่แล้วนะคะ volatility ความเสี่ยงสูงใช่ไหมคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ เราสามารถที่จะเล่นรอบได้เลยนะคะทั้งฝั่ง sell ฝั่ง buy นะคะ แต่ว่าเน้นเข้าตามกรอบแล้วก็เล่นตามโซนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าในโซนที่ใช่หรือว่าจุดที่ใช่เนี่ยค่ะ เราจะช่วยลดความเสี่ยงในการที่เราจะขาดทุนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ลองคำนวณ risk reward ratio ของเราให้ดีนะคะ ว่าเราเข้าจุดนี้ RR มันคุ้มหรือไม่นะคะ ถ้าคุ้มแล้วเราอะค่ะจะ save ความเสี่ยงเรายังไงก็ money manage port ดีๆนะคะ มาส่วนของ week นี้กันบ้างนะคะ มีข่าวอะไรที่น่าสนใจนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวเลขนะคะ ที่เราเนี่ยให้ความสำคัญนะคะสำหรับ week นี้ เราจำง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนมันจะมีอยู่ 4 ธีมด้วยกันใน 1 เดือน week แรกนะคะ ก็คือจะเป็นโฟกัสตัวเลข non farm payroll ก็คือการจ้างงานของตัวสหรัฐอเมริกาใช่ไหมคะ week 2โฟกัส CPI ที่เป็นตัวเลขเงินเฟ้อค่ะ ส่วน week 3ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็จะโฟกัสที่ FOMC หรือพวกแบบ Manufacturing PMI อะไรพวกนี้นะคะ ก็คือ ที่เกี่ยวกับตัวเลข New Home Sale อะไรต่างๆนะคะ ก็จะเป็นพวกดัชนีพวกนี้ต่างๆมากกว่านะคะ ส่วนใหญ่เนี่ย week 3นะคะจะเป็น FOMC Member ของธนาคารกลางแต่ละสาขาเนี่ยค่ะ ออกมาให้ความคิดเห็นหรือออกมา speak นั่นเองนะคะ อย่างวันนี้ที่ Bank Holiday ใช่ไหมคะ เราสามารถเข้าไปดูdetail ได้ ก็จะเป็นในส่วนของตัว President Day นะคะ เป็นการระลึกถึงในส่วนของตัวจอร์จวอชิงตันนะคะ ก็ตลาดอาจจะปิดไว อย่างที่จอบบอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปเลยก็ให้เราเนี่ยค่ะกระจายความเสี่ยงหรือว่าปิด position ก่อนเข้านอนนะคะ วันนี้ตลาดอาจจะไม่ได้ผันผวนอะไรมาก ก็เล่นเล่นตามแผนได้เลยนะคะ ตามที่จอมอัปเดตไป ส่วน week นี้ที่ต้องโฟกัสนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัว FOMC Meeting Minute นะ แล้วก็ Unemployment Claim วันพฤหัสนะคะ ส่วนตัวที่ต้องให้ความสำคัญเลยก็คือ Manufacturing PMI ที่เป็นภาคบริการนะคะ ที่จะมีประกาศเมื่อตอนวันศุกร์นั่นเองนะคะ week นี้ไม่มีอะไรน่าสนใจนอกจากข่าวนอกตารางนะ ทั้งเรื่องของตัวนโยบายกำแพงภาษีที่ week ที่แล้วเนี่ยทำได้ประกาศภาษีเรื่องของการขึ้นภาษีไปแล้วใช่ไหมคะ มันก็อาจจะเป็นชนวนให้เกิดตัว Trade War แบบเป็นสงครามการค้าทั่วโลกนะคะ นั่นเป็นเหตุปัจจัยหนึ่งนะที่ทำให้ทองคำนั้นปรับตัวขึ้นมานะคะ แล้วก็ แต่ถ้าเรามาดูจริงๆแล้วเนี่ย ตั้งแต่ทรัมป์หาเสียงมาจนถึงเขาขึ้นรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการนะคะ ตัวเรื่องของภาษีเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รุนแรงตามที่เขาว่าขู่เอาไว้นะคะ เพราะว่ามันก็เจรจากันได้นะ ฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ บริหารพอร์ตตัวเองให้ดีนะคะ แล้วก็ เลี่ยง การถือออเดอร์นะคะ ในช่วงเวลาที่มันมีข่าวกล่องแดงหรือว่ากล่องส้มที่อาจจะมี high volatility นั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้หวังว่าทุกคนที่ฟังคลิปนี้นะคะ จะได้ไอเดียในการที่เราอะค่ะจะไปวางแผนหรือว่าเข้าออเดอร์เทรดของตัวเองนะคะ สิ่งนี้จอมก็นำมาฝากกับทุกคนนะคะ ส่วนใครก็ตามนะคะ ที่อยากให้ตัวจอมเองนั้นทำคลิปอัปเดตสินทรัพย์ไหนก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทองคำน้ำมันคริปโตเคอเรนซีนะคะ ไปจนถึงตลาดสต็อกหรือว่าหุ้นทั้งในส่วนของตัว NASDAQ นะคะ หรือ S&P ต่างๆนะคะ จอมก็จะมาอัปเดตให้กับทุกคนแน่นอนนะคะ เพียงแค่คอมเมนต์มาว่าคุณฟังคลิปนี้แล้ว คุณเทรดตามแผนแล้วคุณได้ผลลัพธ์ยังไงบ้างนะคะ ตัวจอมเองเนี่ยก็มีกำลังใจมากๆแล้วนะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ กด Subscribe คลิปนี้ไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ